วันนี้เราจะมาทานมะม่วงน้ำปลาหวานกันนะคะ นี่คือพระเอกของเรานะคะ นี่พระเอกของเรา น้ำปลาหวาน คือนางเอกของเรานะคะ นี่นะคะ มะม่วงน้ำปลาหวานนะคะ ใครหิวมาทางนี้ มะม่วงน้ำปลาหวาน แซ่บแซ่บ ทำเองอร่อยเอง นี่คือนางเอกของเรา กะปิกุ้ง หอมแดง กระเทียม พริกขั่ว นี่นางเอกของเรานะคะ เคี่ยวน้ำตาลเอา นะคะทุกคน มาแล้ว มะม่วงน้ำปลาหวาน พระเอกคือมะม่วง นางเอกคือน้ำปลาหวานนะคะทุกคน นี่ของคู่กัน นี่คือของคู่กัน คู่กัน คู่กัน ชิมแล้วแซ่บ กะปิกุ้ง เราใส่กะปิกุ้ง น้ำปลานิดๆ น้ำปลานิดๆ มันจะได้นัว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  พระเอกคือมะม่วง นางเอกคือ พริกน้ำปลาหวานนะคะ เป็นจังได เป็นจังได เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บไหม นี่ น้ำปลาหวาน กะปิกุ้ง ลูกโดดเราคือพริกขั่วนะคะ ต่อไปพระเอกของเรา <coughs> มันคือพระเอก พระเอกคือมะม่วง นางเอกก็คือน้ำพริก นี่ไง น้ำปลาหวานนะคะ ถ้ามีสะเดาก็กินกับสะเดาได้นะคะ น้ำปลาหวานนะคะ มาแซ่บๆกันเด้อทุกคน มาแซ่บน้ำกัน มาแซ่บน้ำกัน แซ่บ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  แซ่บนัวหัวมวน มามามาทุกคน แซ่บแซ่บ รับรองแซ่บ พระเอกคือมะม่วง น้ำปลาหวานคือนางเอก เขาจะมาคู่กันนะคะ เขามีเป็นคู่แล้วนะคะ เราจับมาแต่งงานกันแล้วนะคะ นี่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 มะม่วง พระเอก นี่น้ำพริก น้ำปลาหวาน น้ำปลาหวานนะคะนี่น้ำปลาหวาน เป็นตาแซ่บไหมน้ำปลาหวานเรา เราชิมแล้ว แซ่บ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  นี่คือมะม่วงแก้วนะคะทุกคนมะม่วงใหญ่ มะม่วงใหญ่มะม่วงแก้วนะคะ มากินน้ำกันเด้อทุกคน เป็นตาแซ่บไหมเป็นตาแซ่บไหม ขอเวลาห้านาที นี่ อาหารว่าง อาหารว่างตอนกลางวันนะคะทุกคน แซ่บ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  มันจะแซ่บขนาดไหนมาดูกัน น้ำลายไหลไหมทุกคน ตอนนี้หวังว่าทุกคนกำลังน้ำลายไหลนะคะทุกคน น้ำลายจะไหลนะคะทุกคน มาแซ่บน้ำกัน แซ่บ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  ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาทาน พริกน้ำปลาหวานกับมะม่วงด้วยกันนะคะทุกคน